ก็ไม่เยอะหมายถึงว่า
สวัสดีจ้าแม่สินนะคะ
เขา เป็นเลย
อันนี้มาเป็น
อันนี้ด้วยสดด้วยแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปลงอีกทีด้วย
<laughs> สัมภาษณ์แบบฉุกเฉิน
ยืน เป็นนางแบบนิดนึงยืนเป็นนางแบบนิดนึง
สัมภาษณ์แบบฉุกเฉินนะคะเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเซอร์ไพรส์พ่ออุ้มที่ไหนได้ตัวเองก็มาเดินสัมภาษณ์
ก็ เพื่อไม่ให้การรบกวนเวลาก็
โอเค
ถามไม่เรื่อง
จะทำช่องเนาะ
ทำช่องเอาเป็นว่าตอนนี้แม่เอมีกี่ช่อง
มีที่ทำจริงๆตอนนี้มี2ช่องนะคะคือช่อง
สองช่อง YouTube เนาะ
จ้าช่องหนึ่งเป็นช่องที่ลงราคาทองซะส่วนใหญ่นะคะทั้งการวิเคราะห์
อืม ครับ
นะคะแนวโน้มทิศทางแล้วก็ข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองนะคะมีปัจจัยบวกมีปัจจัยลบนะคะแล้วก็ทิศทางแนวโน้มเป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำมาตั้งแต่แรกๆคือทำเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียงนะคะเรื่องการดูแลผู้ป่วยติดเตียงการดูแลแผลดูแลสายให้อาหารดูแลโดยรวมเป็นองค์รวมของผู้ป่วยติดเตียงนะคะอันนี้จะเป็นคลิปที่เราทำตั้งแต่แรกๆจริงๆไม่อยากพูด
อืม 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 อืมยังไม่ไรที่มา
เพราะว่าเวลาพูดแล้วมันจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยพูดนะคะคืออันนั้นที่ทำส่วนหนึ่งเพราะว่า ช่วงที่ตัวเองดูแลลูกนะคะเวลาเกิดปัญหาของการดูแลผู้ป่วยติดเตียงหาข้อมูลไม่ได้การเข้าถึงข้อมูล
ครับ
มันไม่มีนะคะเวลาพิมพ์
อืม
หาใน Google มันไม่มีทีนี้พอเรามีประสบการณ์ก็เลยทำคลิปลงไปแต่ว่าตอนที่ทำคลิปเนี่ยมันการนำเสนอมันจะเครียดนิดนึงเพราะว่ามันลงเรื่องราวแบบนี้คนส่วนใหญ่มักจะมองเป็นแนวดราม่าแต่จริงๆไม่ใช่เป็นข้อมูลความรู้ที่เรา
อืม อืมใช่ครับ อ๋อ อืม
นำเสนอในการทั้งการปัญหาที่เจอและวิธีการแก้ไขปัญหายังไงดูแลยังไงมากกว่านะคะเป็นความรู้จริงๆนะคะสำหรับเพราะว่าถ้าพูดตามจริงเนาะคนกลุ่มนี้จะเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆเท่านั้น
เนาะ ใช่ใช่ใช่ไม่เยอะ
ที่แล้วณปัจจุบันซึ่งโควิดระบาดมากๆเนี่ยการที่เขาจะไปโรงพยาบาลไปหาหมอเนี่ยจะยากมากๆเลยแล้วก็เลยเขาก็เลยจะมาหาข้อมูลใน
ใช่
Google ซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เลย จะมีคนเข้ามาสอบถามเรื่อยๆทั้งไลน์ทั้งโทรมาก็แบบก็จะ นี้จะเป็นการทำเพื่อเป็นสะพานบุญให้น้องออมสินนะคะเพราะว่า
สาธุสาธุ
จะมีหลายๆคนเนาะรู้ว่าตอนนี้น้องออมสินก็ ไม่อยู่แล้วนะคะไปสวรรค์แล้วนะคะอันนี้จะเป็นการ
ไปสวรรค์แล้วเป็นนางฟ้าแล้วครับ
ทำเพื่อเป็นสะพานบุญให้เขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้แม่สินก็ยังทำแบบนั้นอยู่แต่ว่าณปัจจุบันช่องที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ข่าวนะคะเกี่ยวกับแนวโน้มทิศทางราคาทองมีปัจจัย
อืม อ๋อช่องเดียวกันเนาะอยู่ในช่องเดียวกันอ๋อโอเคครับโอเค
ช่องเดียวกันจ้ะแต่ว่าคลิปนั้นคือเราไม่ลบเราเก็บไว้
อ๋อโอเคเป็น playlist ไว้เป็น
เพราะว่า
playlist ไว้
ใช่
อ่า
จะแยกไว้เป็น playlist เกี่ยวกับสายให้อาหารเกี่ยวกับแผลกดทับเกี่ยวกับการดูแลกายภาพอะไรเงี้ยทั้งหมดนะคะที่อยู่
อืม
แล้วก็แม่สินก็ยังทำอยู่ในการที่ให้คำแนะนำปรึกษาณปัจจุบันก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะที
โอ้เยี่ยมเลย ครับ
่ทักมาคุยกันในไลน์จ้ะในไลน์ส่วนตัวเนาะ
สาธุสาธุครับ
ประมาณนี้นะคะส่วนอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์นะคะ โดยตรงเลยตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนติดเสร็จจนติดตั้งนะคะ ที่หน้างานก็
บอกเบอร์โทรได้แล้วเนี่ย
สามารถ
<laughs> บอกเบอร์โทรได้แล้วเนี่ยบอกเบอร์โทรได้แล้วเนี่ย
เข้าไปดูได้ จ้าก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะไปดู
อันนี้ชื่อช่องอะไรครับช่องละ
ชื่อช่องปัทมนันแสงทองนะคะ เป็นชื่อจริงแม่สินนะคะ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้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 ใน
อันนั้นก็สามารถไปเข้าติดตามไปดูได้นะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่1,000
เนาะ
กว่าคนจ้ะ
อ่าโอเค
แต่ว่าถ้าให้แนะนำพี่ๆเพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube นะคะ ให้มองว่าเราสามารถ นำเสนออะไรได้แล้วเราสามารถต่อยอดไปในวันข้างหน้าได้ไหมนะคะ อันนี้ในส่วนความคิดเห็นแม่สินเนาะ
ครับ
อย่าหวังแค่ว่ายอดวิวยอดผู้ติดตามที่เราจะ ได้รายได้จาก YouTube เท่านั้น แต่ว่าให้มองไปข้างหน้าว่าเราสามารถต่อยอดอะไรไปได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแม่สินเนาะเพราะว่า ถ้าเราหวังแค่ยอดวิวที่จะได้ค่าโฆษณาจากใน YouTube เนี่ย มันจะได้แค่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราสามารถต่อยอดไปในวันข้างหน้าได้ ในการที่ต่อไปเป็นธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะสำคัญกว่านะคะ แล้วก็เน้นอย่างหนึ่งนะคะ การสร้างตัวตนสำคัญนะคะ เพราะว่าลูกค้าหรือคนที่จะจ้างเราเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเขาเนี่ยเขาจะดูตัวตนของเรานะคะ แล้วก็เขาตามเราทุกช่องทาง อันนี้สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซนะคะ เป็นไลน์เขาตามเราหมดเลยนะคะ อันนี้เป็น คำแนะนำที่แม่สินเจอมาเนาะเพราะว่าแม่สินก็จะมีตั้งคนที่เข้ามาจ้างให้แม่สินรีวิวสินค้านะคะ แล้วก็จ้างให้แม่สินทำอย่างอื่น แต่ว่าแม่สินก็จะเลือก <laughs> แม่สินจะรับไหมหรือไม่รับนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันทำอะไรเครียดๆก็ถ้าทำอะไรแล้วตัวเองสบายใจตัวเองก็จะทำนะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าการทำช่องนะคะ ควรที่จะมองได้หลายอย่างได้หลายมุมนะคะ อย่าหวังแค่ยอดวิวและยอดผู้ติดตามนะคะ ให้มองไปข้างหน้าว่าเราสามารถที่จะ
แล้วก็บอกหายใจไม่ออก
ต่อยอดทำธุรกิจได้ไหม
สุดยอดสุดยอด
<laughs> มันสิเป็นคนที่พูดเร็วนะคะ คิดเร็วแล้วก็ทำเร็วนิดนึง
แล้วก็ได้ตังค์เร็วด้วย คิดเร็วทำเร็วได้ตังค์เร็วโอ้ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อดูคันโน้นไม่เชื่อดูคันโน้นแน่มีหลักฐานมีหลักฐาน
นะคะแต่ว่าก่อนหน้าโน้นเนาะที่แม่สินมาลงเรื่องราคาทองนะคะ
เออ
ก็มีเพื่อนๆใน YouTube นี่แหละแนะนำนะคะ ว่าควรทำไอ้นู่นเสริมไหมไอ้นี่เสริมไหมนะคะ แล้วก็ให้มองความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ ว่าตัวเองชอบอะไรสามารถที่จะทำในสิ่งนั้นๆนะคะ ลงไปในทุกๆวันได้ไหมเพราะว่าเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะการทำเพจหรือทำ YouTube ความสม่ำเสมอความมีวินัยสำคัญนะคะ เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยคลิปของเราอ่ะมันจะไม่ดังขึ้นนะคะ มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ อันนี้สำคัญนะคะสำคัญเนาะ
อยาก ชัดเจน
จ้ะ
จากประสบการณ์ตรงจากคนที่สำเร็จ
มากับกันตอง
จากคนที่สำเร็จประสบการณ์ตรงครับ
จ้ะแต่ว่าตอนที่เริ่มต้นแม่สินจำไม่ได้นะว่าตัวเองทำปีอะไรนะคะรู้สึกว่าปี
น่าจะ 62ครับเพราะว่าผมคุณ
2 เนาะ
ผมเริ่ม61แล้ว 62เราส่วนใหญ่ก็จะมารู้จักกัน
เหรอรู้สึกเนี่ยจำได้แต่ว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่ว่าจำปีไม่ได้
น่าจะ6 น่าอาจจะเป็น61อาจจะเป็นพฤศจิกา61แล้วก็62เราก็จะเริ่มมาสนิทกันอะไรกันแล้ว63มัน
จ้ะ
ก็ไอ้นี่อาจารย์นิด
ใส่
นี่ก็ช่องแสนของแม่เอช่องหลัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องทองเท่าไหร่แล้วตอนนี้คนตาม
60,000 กว่า 60,000 69,000จ้ะแต่ว่าแม่สินจะไม่กังวลเรื่องยอดผู้ติดตามหรือยอดวิวเท่าไหร่เพราะว่าคือเราทำคลิปนำเสนอ
ใกล้แสนเข้าไปแล้วนะครับ ครับ อืม
ให้กับคนภายนอกดูเนาะก็แล้วแต่เขาจะเลือกชมนะคะ
อืม
ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าก็คือเราทำดีที่สุดในคลิปนั้นๆเราก็โอเคและสำหรับในส่วนตัวของแม่สินนะคะเพราะว่าไม่ได้หวัง คืออย่าไปกดดันตัวเอง
อืม
อย่าไปกดดันตัวเองนำเสนอใน
ให้มีความสุขให้มีความสุข
ใช่ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะแล้วก็มีความสุขและสามารถทำได้ในทุกๆวัน อันนี้สำคัญ
นี่ อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญเห็นด้วยเห็นด้วยเลยเห็นด้วยเลย
สำคัญเดี๋ยวตังค์มันจะมาเองเดี๋ยวตังค์มันจะมาเอง
เห็นด้วยเลยคุณทำคลิปของคุณให้มีความสุขทุกวันถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคลิปไอ้นี้ที่คุณทำทุกวันคุณรู้สึกว่าคุณฝืนคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วแม่งเอ้ย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
อะไรวะอย่างเงี้ย
คนดูเขารับรู้ได้นะคะเขารับรู้ได้ว่าเรานำเสนอเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะก็เนาะประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่ อืม คิดอะไรไม่ออกผมแนะนำครับไปหาคลิปตดมาลงครับ <laughs> ตอนนี้2 ล้านวิวไปแล้วครับ
จ้ะ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย
ก็สามารถไปติดตามได้นะคะแต่ละคนนะคะแต่ละช่องเนาะ
เอาไปเอมีเพจด้วยนี่
จ้าแม่สินมีเพจนะคะเป็นเพจบ้านน็อคดาวน์นะคะชื่อแม่สินจ้า
เอาแนะนำไปเลยครับ
FC นะคะแล้วก็มีเพจ
อืม
บ้านน็อคดาวน์แม่สินเมืองสุพรรณนะคะแล้วก็มีเพจบ้านน็อคดาวน์แม่สิน
อืม โอ้โห
แล้วก็มีเพจราคาทองแม่สินนะคะ
โอ้โหไปไหนตังไปไหนพี่เห็นนะครับ
นะคะมีช่องสองช่องเนาะแล้วก็มีเพจสี่เพจนะคะก็
นี่ครับมันบ่งบอกถึงความขยัน
ไม่ส่วนหนึ่งคือเรามองว่าออนไลน์มันสามารถที่จะ ทำตังได้นะคะในหลากหลายรูปแบบจ้าในหลากหลายรูปแบบนะคะก็เนาะแต่ว่าเราก็ต้องไปเรียนรู้นิดนึงนะคะเรียนรู้นิดนึงว่าเราจะทำยังไงนำเสนอยังไงประมาณนั้นนะคะเพราะว่าในทุกอย่างนะคะถ้าเราไม่มีความรู้มันก็เราก็ไม่สามารถต่อยอดได้เนาะประมาณนั้นนะคะก็ต้องเรียนรู้นิดนึงแล้วก็การ
worldwide เนาะเขาเรียก worldwide เนาะ อืม ถูก
ได้กำลังใจจากเพื่อนๆถือว่าดีนะคะส่วนหนึ่งคือเป็นการให้ support ซึ่งกันและกันเนาะช่วยกันดูนะคะ
แลกเปลี่ย นความรู้ครับ
ใช่ประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่สามารถเติบโตได้และก็เดินได้ในคนคนเดียวนะคะ มันจะมีคนคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาซึ่งแม่สินถือว่าแม่สินโชคดีนะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ทั้ง เบื้องหน้านะคะหรือไม่เคยเจอหน้ากันก็เยอะนะคะที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแม่สินนะคะแม่สินก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ
อืมน่ารักเป็นนางงามอีกแล้ว
เออจบแบบนางงามเลย เพราะ
เมื่อกี้
ว่าอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ตัวโกงไปไหนแล้ว
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่อง
โอ้วันนี้เขา
ทำไมเขาถึงบอกว่า
จริง
แล้วเขาจะไลฟ์สดทีเขาต้องส่งเรื่อง24
คนใช้เงินอะไร 24 ชั่วโมง
ชั่วโมงใช่ไหม
ให้ส่งเรื่องไป
โอ
ครั้งแร้ก
ห้ามทำ
นะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะ
มันยังไลฟ์ไม่ได้ใช่ไหม มันต้องส่งใช้เวลา
ใช่